สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัวนี้นะครับ dius นะครับ ตัว DVR รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดจอเข้ามานะครับ นะครับจอเปิดจอขึ้นมาแล้วนะครับ กดคลิกต่อไปเลยนะครับ ในที่นี้รหัสผ่านผมไม่ได้ตั้งนะครับ ผมใช้แอดมินรหัสผ่านปล่อยฟรีนะครับ ตกลงไปก่อนครับ โซนเวลาบวก7กรุงเทพถูกแล้วครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยง 12 นาทีของวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม 2021 ถูกต้องหมดแล้วนะครับ ภาษาไทยกดต่อไปนะครับ คลิกต่อไป ตอนนี้กำลังตรวจสอบ gateway ครับ ตอนนี้ gateway error นะครับผมสังเกตดูตรงนี้นะครับ error เพราะเราไม่ได้ต่อสายแลนเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายแลนเข้ามานะครับ สายแลนสายสีเหลือง สายสีเหลืองไม่ได้ต่อไว้นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันต่อเข้ากับเราเตอร์ก่อนนะครับเราเตอร์ตัวนี้นี่นะครับ สายสีเหลืองนะครับ ผมต่อเข้ากับเราเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ มาเนี่ยครับด้านหลังนะครับกำลังตรวจสอบการเชื่อมต่อ gateway เครือข่ายนะครับผม ลองกดลองอีกครั้งนะครับ ทดสอบ gateway โอเคทดสอบเครือข่ายโอเคการทดสอบ DNS โอเคนะครับหาคลิกถัดไป กดต่อไปนะครับ ตอนนี้วิธีนี้คือเราโหลดแอปมาแล้วเราใช้สแกนนะครับ จะได้ตัว serial ของตัว DVR ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมกด QR code เรียบร้อยแล้วผมกดต่อไป คุณได้เสร็จสิ้นการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว กดตกลงแล้วครับ นะครับ จะได้หน้าจอขึ้นมานะครับผม4จอนะครับ ตอนนี้ผมกล้องตัวนี้นะครับ ที่ผมติดไปนะครับ กล้องตัวนี้ครับ ที่ผมทำไว้นะครับ นี่ครับ กับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ผมจะลองมาเล่นของกล้องวงจรปิดตัวนี้ดูนะครับนี่นะครับ ตอนที่ผมเคลื่อนตัวไหวนะครับ 12:14 น.นะครับ ผมจะดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอใหญ่นะครับ นะครับ ผมคลิกขวา เมนูหลัก นะครับ เมนูบันทึก เมนูปลุก ระบบ ขั้นสูงข้อมูลนะครับ ถ้าผมกดออกจากระบบนี้คือระบบก็จะปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมปิดกากบาทไปก่อนนะครับ ผมจะเข้ามาดูเล่นย้อนหลังนะครับ คลิกขวาเข้ามานะครับ ปุ่มเนี่ยครับ เข้ามาที่ปุ่มเล่นย้อนหลัง ปึ๊บ เข้ามาแล้วนะครับ เล่นย้อนหลัง รอสักครู่ครับ ตอนนี้ผมจะดูตรงนี้นะครับ ดูที่เดือนเนี่ยครับ เดือนเมษา ดูนะครับ คลิกดูเนี่ยครับ มีนา ตอนนี้มีนามีที่ตัวสีน้ำเงินนะครับ เขามีการเล่นย้อนหลังไว้นะครับ 2 วันนะครับ ผมลองกดวันที่ 6 ดูนะครับ ดับเบิลคลิกไปนะครับ คลิก 1 ครั้ง แล้วกด play นี่เลยนะครับ play ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดจอใหญ่ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกก่อนครับ เนี่ยครับ เขามีการเล่นย้อนหลังนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นการเล่นย้อนหลังเนาะ ตอนนี้ผมจะลองกดดูนะครับ การเล่นย้อนหลังเล่นยังไงนะครับ ถ้ากดตัวนี้คือหยุดนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้คืนคือ เล่นย้อนหลังไปต่อนะครับผม ผมจะอธิบายปุ่มแต่ละปุ่มกันนะครับ ปุ่มนี้คือถ้ากดปุ่มนี้คือออกจากระบบเลยนะครับ จะออกระบบทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าเล่นย้อนหลังก็กดปุ่ม play ตัวนี้นะครับ คลิกเนี่ยครับ ทางที่ดีเราไม่ต้องกดตัวนี้นะครับ เราให้กดตัวนี้นะครับ ถ้าจะหยุด ตอนนี้ปุ่มส่วนปุ่มตัวนี้ มีไว้เพื่อเล่นย้อนกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ถ้าปุ่มตัวนี้ก็คือเล่นแบบด่วนนะครับ ปุ่มนี้คือไฟล์ที่แล้ว ปุ่มนี้คือไฟล์ถัดไป ปุ่มนี้คือเล่นย้อนหลังซ้ำนะครับ ปุ่มนี้คือเต็มจอนะครับผม ปุ่มนี้คือเริ่มแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นหน้าจอนี้ดูนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ เนี่ยครับ วันที่ 6 เดือนมีนานะครับ 10:27 นะครับ ตอนนี้ครับผมขอเล่นย้อนหลังดูนะครับ ผมคลิกไปตรงตัวนี้นะครับ เล่นแบบด่วน คือคูณ2คือจะเริ่มไวขึ้น เล่นแบบด่วนคูณ4ก็จะไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ คูณ4แล้วก็เป็นคูณ6คลิกอีกครั้งหนึ่ง หมดแล้วนะครับ มันจะมีทั้งเนี่ยครับคูณ2มันจะบอกมุมเนี่ยครับคูณ2คูณ4คูณ6นะครับ คูณ8นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่เดิมนะครับ โดยใช้ปุ่มเนี่ยครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ กลับมาที่เดิมก็คือเล่นปกตินะครับ ตอนนี้เล่นปกติแล้วครับ เล่นเหมือนปกติทุกอย่างแล้วนะครับผม นี่ครับ ถ้าคลิกเนี่ยครับคูณ2เรากดย้อนกลับก็ได้นะครับ มันก็ปกติเหมือนกันนะครับ มันก็คูณ2ไปย้อนกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยครับคูณ4คูณ6เนี่ยครับ อันนี้คือการย้อนหลังกลับไปที่เดิมนะครับเนี่ยครับ ถ้าเราจะเข้ามาให้มัน stop ก็กดตัวนี้นะครับ stop ถ้าเราจะเล่นคืนเราก็กดตัวเนี้ยครับ ปุ่มนี้นะครับ เนี่ยครับคูณ2ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมกด stop กันนะครับ ถ้าผมกดตัวนี้คือออกจากระบบนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ปุ่มนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ออกจากระบบเนี่ยครับ ถ้าเราอยากดูช่วงเวลาเราก็ดูเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้เราเล่นในนั่งช่อง Channel 3 นะครับนี่ครับ Channel 3เนี่ยครับ เราจะเลื่อนไปได้หมดนะครับ Channel 3เนี่ยครับ เราจะเลื่อนไปเวลากี่โมงกี่อะไรได้หมดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผมอยากจะดูตอน14 นาฬิกาแล้วก็เลื่อนมานี่เลยนะครับ อยากดู 15 นาฬิกาก็เลื่อนมานี่เลยครับ ดูเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผม สามารถดูได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับคือการเล่นย้อนหลังนะครับ ที่ต้องใช้ปุ่มบ่อยๆก็คือปุ่มนี้นะครับ และปุ่มนี้นะครับ ที่ใช้บ่อยๆ ตอนนี้ผมออกก่อนนะครับ กากบาทก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอัดวิดีโอไลฟ์สดนะอัดวิดีโอสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในที่มืดมันก็เลยดูภาพอาจจะไม่สว่างนะครับ คลิกขวาครับ ตอนนี้ผมจะลองเข้าไปที่ปุ่มเมนูหลักนะครับผมลองดูเข้าที่ระบบนะครับ ระบบเนี่ยครับ ทั่วไปอันนี้ครับ คือวันที่ที่เราต้องการเนาะวันที่เวลานะครับนี่การเข้ารหัสก็เป็นช่องหนึ่งช่องอะไรที่เราต้องการนะครับผม เครือข่ายก็ดูว่าเราใช้มีเน็ตใช้เครือข่ายโดยปล่อย DHCP มา DNS หลัก 192.168.1.1 นะครับผม ตัวนี้ครับเราสามารถเอา LAN ไปเสียบเข้าตัวเครื่อง DVR ตัวนี้นะครับ ได้เลยครับ สามารถออกเน็ตได้ทันทีครับ โดยไม่ต้องมีการ forward port นะครับ กล่อง DVR ตัวใหม่รุ่นนี้ครับ สามารถเสียบได้เลยนะครับผม ถ้าเราจะต้องการไปดูผ่านมือถือเราก็โหลดโปรแกรมครับ โหลดโปรแกรมเข้าไปที่มือถือ แล้วเราก็ไป QR code ที่ด้านในของตัวระบบเนี่ยครับเราก็สามารถดู ย้อนหลังได้เลยครับผมดูออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ได้ครับสามารถดูใช้ 3G 4G เปิดดูได้หมดนะครับ ตอนนี้ผมไล่ดูนะครับแต่ละที่นะครับ เปิดใช้งานไว้หมดแล้วนะครับ การแสดงผลเนี่ยครับก็มีให้ดูหลายอย่างนะครับ ประเภทช่องนะครับมันก็มีประเภทช่องหลายช่องนะครับ ตอนนี้ผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ สถิติกระแสบิตเวอร์ชันข้อมูลฮาร์ดดิสก์นะครับตอนนี้ผมดู ข้อมูลฮาร์ดดิสก์นะครับ มีทั้งหมด2เทราไบต์ และนี่ดิสอ่านและดิสเขียนก็จะรวมกันนะครับมี 1.81 นะครับเทราไบต์นะครับ นี่ข้อมูลของฮาร์ดดิสก์นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อกระแสของบิตสถิติกระแสบิตนะครับข้อมูลนะครับในการโหลดอะไรเงี้ยครับผม ดู log ก็สามารถดูได้นะครับ ตอน วันที่17เดือนพฤษภาเที่ยง12นาทีผมปิดเครื่องไว้อยู่ นะครับ แล้วเริ่มระบบใหม่เนี่ยครับข้อมูลที่2นะครับระบบใหม่นะครับมันบอกหมดแล้วนะครับ บันทึกสถานะการผู้ใช้ login เนี่ยครับ ล็อกอินเข้ามาเงี้ยประมาณนี้ครับผมตั้งค่าระบบ บันทึกเครือข่ายนะครับ จะบอกหมดแล้วครับว่าผมทำอะไรไว้บ้างนะในวันนี้เนาะ หรือว่าจะดูย้อนหลัง ได้หมดนะครับผม อันนี้การดู log เนี่ยครับถ้าดู4จอก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกที่จอครับเปิดจอดูได้เลยครับผม ถ้าผมจะออกผมก็ออกจากระบบกดตัวนี้เลยนะครับออกจากระบบ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับตอนนี้ผมก็จะปิดเครื่องไปเลยนะครับ บันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟนะครับตอนนี้กำลังปิดไฟนะครับ รอสักครู่นะครับเครื่องกำลังจะปิดนะครับ เราไม่ควรจะดึงปลั๊กออกโดยไวเลยนะครับเพราะจะทำให้ระบบของตัว DVR นี่เสียได้ง่ายนะครับผม รอให้ บันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟครับเขาจะปิดโดยอัตโนมัตินะครับ ตัว DVR รุ่นนี้ ใช้ง่ายครับผม กล้องวงจรปิดพวกอนาล็อกอะไรใช้ได้หลายรุ่นเลยนะครับ แต่กล้อง IP ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ครับ ใช้เวลาปิดค่อนข้างนานหน่อยนะครับ หน้าจอปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูด้านหลังนะครับ ถ่ายรูปด้านหลังให้ดูนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังครับมีสายแลนครับ นี่คือสายไฟนะครับ อันนี้ VGA นะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับหน้าจอคอมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับสาย4เส้นนะครับ RG6 นะครับ อันนี้ต่อไปยังกล้องวงจรปิดนะครับ ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ ต้องมีอะแดปเตอร์เสียบไฟให้ด้วยนะครับ ต้องมีปลั๊กไฟที่แต่ละจุดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ